อะชิ อะชิ อะชิโอ้ย
โอ้ย
คุณพี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไม่ไหวเลย
เป็นอะไรมาคุณน้องส้ม
ก็ไม่รู้เหมือนกันตั้งแต่กลับจากต่างประเทศรอบนี้นะคะรู้สึกไม่ค่อยสบายโพรงจมูกเลยรู้สึกแสบจมูกมากๆเลยค่ะแล้วก็น้ำมูกน้ำลายไหลจามจน
น้ำมูกน้ำลายไหลเลยถึงขั้นต้อง
หนักมากค่ะคือต้องพกทิชชู่ตลอดเวลา
โอ้ยแล้วกระดาษทิชชู่คือต้องเสียบแขนตุ๊กตามาแบบนี้เลย
เหนื่อย คือต้องแบบต้องช่วยคือคือจามหนักมากจามแบบ
เออ ดูเป็นเยอะนะ
เยอะมากค่ะคือแสบ
นี่เป็นมากขนาดปอดบวมเลยใช่ไหมเนี่ย
บวมมากค่ะพี่หนูว่าจะไปหาหมอหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นภูมิแพ้หรือเป็นปอดบวมค่ะ
คือถ้าบวมขนาดนี้คิดว่าทุกคนคงอยากบวมกันทั้งประเทศนะคะ
พี่คะของจริงนะคะหนูไม่ได้เสริมมาค่ะ
โอ้ มาขอจิ้มหน่อยป่ะอุ๊บ
ของจริงค่ะ
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้เป็นหวัดหรืออะไรอย่างนี้สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาตรงนี้นะ เดี๋ยวจนนี้เจจัดให้นะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาตรงนี้เลย เหมาะกับส้มรัสมากๆเลยทีเดียวนะคะ ผลิตภัณฑ์วันนี้นั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศ Beyond Micro Plasma
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยค่ะ
งานมาดูเจ้าเครื่องนี้กันขยับด่วนนะคะหน้าตามันเป็นเยี่ยงนี้นะคะ
โอ้ยมันคืออะไร
ให้ดูตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ มันไม่มีเท้าใช่ป่ะเอ้ยไม่มี โอเคนะคะ เครื่องตัวนี้ชื่อของมันก็คือ Beyond Micro Plasma ซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่อยากที่จะให้ห้องหรือบ้านของคุณเนี่ยมี ความสะอาดแล้วก็มีอากาศที่สดชื่น โดยเฉพาะนะส้มเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องฟอกอากาศตามท้องตลาดยี่ห้อทั่วๆไป มารวมเทคโนโลยีทั้งหมดอยู่ในเครื่องตัวนี้เลยนะจ๊ะ
แล้วมันดีกว่ายังไงอะคะ
ในในไส้กรองทั้งหมดเนี้ยข้างในจะมีถึงสี่ไส้กรอง ตัวไส้กรองชั้นแรกเนี่ยจะเป็นตัวกรองหยาบซึ่งสามารถถอดทำความสะอาดล้างดูดฝุ่นโดนน้ำได้เหมือนไส้กรองอากาศทั่วๆไป
อืม
แต่ชั้นถัดไปชั้นแรกก็จะเป็นชั้นตัว nano silver ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการดักจับพวกไวรัสเชื้อแบคทีเรียที่มันมีอยู่ในอากาศอย่างเงี้ยที่จามมันเชยเชยเชยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไหวแสบสมองมากเลยค่ะ
อ๋อ ตกลงแสบจมูกหรือแสบสมอง
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
โอ้โห นี่เจ็บจมูกทีนี้ขึ้นถึงสมองเลยเหรอนะคะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีที่กลัวที่จะติดเชื้อไวรัสต่างๆ
ใช่ค่ะเริ่มจะปอดบวมแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัด เอช วัน เอ็น วัน ไข้หวัดซาร์สไข้หวัดนก
น่ากลัวมากเลยค่ะ
หรือแม้กระทั่งภูมิแพ้หรือใครที่มีลูกเล็กๆ แล้วก็จะติดหวัดไปมาเป็นเชื้อไวรัสต่างๆนะ เจ้าตัวนี้จัดการได้หมดเลยเจ้าสาร nano silver หลังจากผลัดชั้นเข้าไปในไส้กรอง nano silver ก็จะเป็นชั้นของตัวคาร์บอนอ่าคาร์บอนตัวนี้ไม่ใช่คาร์บอนธรรมดานะจ๊ะส้มจ๋า
จะเป็นยังไงอะคะ
คาร์บอนตัวนี้เป็นคาร์บอนที่มีรูพรุนสูงมาก เพราะฉะนั้น
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มันก็จะมีความสามารถพิเศษในการดูดซับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์
ตด
อุ๊ย อันนี้เจออยู่เคสหนึ่งค่ะวันนั้นมีคนไม่เชื่อค่ะ ความพิเศษของมันก็คือเครื่องตัวนี้ทันทีที่มันเจอกับอากาศที่เป็นพิษหรือเป็นมลภาวะปุ๊บ มันจะทำงานแรงขึ้นทันที อากาศพัดลมจะ ขึ้นมาเลย แล้ววันนั้นตดใช่ไหม
เปล่าค่ะ
อันนี้ทำไมพัดลมดังล่ะ
หนีไปอยู่
<laughs> จะได้ยินเสียง เมื่อกี้
บ้าเหรอ
ครั้งก่อนมีคนตดมาเลยค่ะ
จะบ้าเหรอ
พูดปุ๊บพัดลมทำงานดังฟืดขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะเพราะมันจะมีตัวเซ็นเซอร์พิเศษนะจ๊ะตัวนี้จะมีจมูกอัจฉริยะอยู่ตรงนี้
จริงเหรอ
อืม
โอ้มันแรงจริงค่ะ <laughs> ทิชชู่น้องทำ
แกก็มีพอประกอบได้ตลอดนะ มีจมูกกลอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะสามารถที่จะดักจับนะคะ ความสะอาดของอากาศในห้องที่เราใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นทันทีที่มีสิ่งปนเปื้อนมีสารพิษ
อืม
สารเคมีหรือแม้แต่กระทั่งเชื้อโรคปุ๊บพัดลมก็จะทำงานขึ้นมาเพื่อดักจับเลยจ้า
แรงแบบนี้เลยเหรอคะ
อ่า
โอ้แม่เจ้าแรงจริงค่ะ
แรงจริงอะไรจริงนะ หลังจากผ่านชั้นคาร์บอนไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นชั้นตัวนี้ที่เรียกว่า True HEPA
อะไรนะ
True HEPA
เวป้าเหรอคะ
HEPA นะ จริงๆ แล้วเจ้าชั้นเอ่อเจ้าแผ่นกรอง True HEPA เนี่ยเป็นแผ่นกรองที่มีคุณสมบัติพิเศษมาก เพราะว่าสามารถกรองฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน
เล็กขนาดนั้นแล้วเอาอะไรมาวัดเนี่ย
เล็กขนาดไหนถ้าคิดไม่ออกนะ เรานึกถึงเวลาเราดึงผมออกมา
ค่ะ
ดึงผมออกมาปุ๊บแล้วเธอมองจาก แนวตัดมันอะ
ค่ะ
เหมือนจุดดินสอเนาะ อันนี้อยู่ที่ขนาด
ค่ะ
แปด ไมครอน อันนี้คือ ศูนย์จุดสาม ไมครอนนี่จ๊ะ
โอ้แม่เจ้า
มันเล็กมาก เพราะฉะนั้นพวกฝุ่นละอองต่างๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันจะโดนดักจับเข้าไปในเครื่องนี้ แล้วก็ไม่เข้าสู่ปอดรูจมูกของเรานะจ๊ะ
แล้วเรา
ซึ่งระบบของ True HEPA เนี่ยได้รับการยอมรับจากสถาบันหลายที่มาก ไม่ว่าจะเป็นองค์การ NASA หรือว่าสถาบันที่เกี่ยวกับการปลอดเชื้อ หรือแม้กระทั่งผลิตการผลิตพวกสารเคมีอุปกรณ์อะไรที่ต้องการความสะอาดมากๆ เขาจะใช้ระบบ True HEPA นี้ซึ่งในเครื่อง Beyond Micro Plasma ก็มีอยู่ด้วยนะจ๊ะ สุดท้าย พิเศษกว่าพิเศษที่สุดหลังจากผ่านสีไส้กรองที่บอกไปแล้ว เราจะมีระบบพิเศษซึ่งจดลิขสิทธิ์เฉพาะของบริษัทซูเลียนเท่านั้น
คืออะไร
นั่นก็คือเจ้า Beyond Micro Plasma ระบบ Micro Plasma นั่นเอง ซึ่งเจ้าระบบ Plasma เนี่ยจะเป็นพัดลมอยู่ด้านหลังที่จะเห็นฟู่อยู่เนี่ย
ค่ะ
ด้านหลังจะเป็นแผงพัดลมนะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษในการดึงไอน้ำจากอากาศ
หอมมากเลยค่ะ
ไม่ใช่กระดาษทิชชู่
โอ้อ๋อเหรอคะ
เออ นะคะ แล้วก็แยกโมเลกุลของไฮโดรเจนกับออกซิเจนออกเพื่อไปจับเชื้อโรคแบบนี้นะคะ
อ๋อ ตกใจค่ะคุณแม่
อ่าเพราะฉะนั้นหน้าแบบนี้คือเหมือนเชื้อโรคใช่ไหมคะ จะถูกดักจับ
ไม่นะ
ไฮโดรเจนก็ดักจับเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะทำให้พวกสารเคมีหรือเชื้อโรคเนี่ยหมดสภาพไป แล้วก็เป็นอากาศที่สดชื่
อ๋อ
นออกมาจากด้านหลังก็จะมีแผงแผงรวงผึ้งข้างหลังนะ แผงที่ปล่อยอากาศสะอาดสดชื่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นติดเจ้าเครื่องตัวนี้นะ เปรียบประดุจเหมือนมีเขาใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านเลยค่ะคุณน้องค่ะ
เวอร์ไปปะเนี่ย
จริงๆ นอกจากได้อากาศที่บริสุทธิ์แล้วไม่มีเชื้อโรคสารเคมีแล้ว ยังได้อากาศที่สดชื่นแล้วก็มีไอออนประจุไอออนเยอะด้วย
คืออะไรยังไม่รู้จัก
ตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะของประจุลบ ซึ่งจะทำให้คนที่สูดอากาศที่มีประจุลบเยอะเนี่ยรู้สึกสดชื่น รู้สึกว่าแบบว่า แจ่มใสขึ้น
พี่คะกลิ่นเหมือนลาเวนเดอร์เลยอะ
ขนาดนั้นเลย อันนี้มโนเองหรือเปล่า
สบายรูจมูกมากเลยอะ
มันไม่มีกลิ่นยายส้ม
เอาเหรอ
ตัวนี้จะเป็นอากาศที่สดชื่นแล้วธรรมชาติเหมือนคุณได้สูดอากาศจากแบบธรรมชาติจริงๆ
ตกใจ
แบบมีต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าสมมติติดตุ๊กตาหมีอะคะ
ก็ตัวนี้ก็จะสามารถทำความสะอาดพวกไรฝุ่นหรืออะไรที่มันติดอยู่ตามเสื้อผ้าตามพวกเฟอร์นิเจอร์ตู้เตอร์ พวกที่แบบเป็นนึกออกป่ะบางทีเราซื้อพวกเตียงตู้อะไรมา แล้วพวกนี้มันอาบน้ำยา
พี่คะอย่างนี้คราบน้ำลายก็รอดสิ
คือมันแก้กลิ่นเปรี้ยวได้
อุ้ยเลิศอ่ะ
แต่ว่าคราบยากต้องไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นซึ่งส่วนแล้วเราก็มีมีจัดอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ทีนี้หลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเครื่องอลังการโอ้โหประสิทธิภาพไฮโซไฮซอขนาดนี้เนี่ย
ถูก
กินไฟหรือเปล่า
มันแพงไหม
เออนะคะ หลายคนบอกเลยว่าสำหรับคนที่แบบ
อยากรู้มากเลย
กลัวแบบติดแอร์อะไรเงี้ย
ลาเวนเดอร์มากเลย
อย่าพึ่ง
อ๋อเหรอ
คนที่อยากติดแอร์แล้วแบบกลัวไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ
อื
คือแนะนำเลยว่าตัวเนี้ยกินไฟเท่าพัดลมตั้งตั้งพื้นนะตัวเดียว
ม อุ้ยจริงถูกมาก
จริงๆ แต่จะทำให้ห้องเนี่ยเย็นสบาย แต่ไม่ได้เย็นแบบหนาวเหมือนแอร์นะ เย็นสบายประมาณว่าแกใส่เสื้อแบบ
ค่ะ
เสื้อใส่เดี่ยวอ่อยแฟนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกเคสหนึ่งคือนอนห้องแอร์แล้วตื่นมาชอบเจ็บคอแล้วก็มีเสมหะ
อะไร ถ้าเกิดใช้เครื่อง Beyond Micro Plasma รับรองว่าไม่เป็นตื่นเช้าขึ้นมา สดชื่นมาก
ปอดจะบวมแบบนี้ไหมคะ
โอ้โหปอดบวมนี้เป็นกรรมพันธุ์อันนี้แก้ไม่หายนะ
เออ จริงเหรอนึกว่าช่วยด้วย
อืม สุดยอดมาก ๆ เลย แล้วก็ใช้ง่ายที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการใช้เลยบอกเลยมีปุ่มเดียวส้มกด
โอ๊ย ว้ายคุณพี่คะ
ปิดเปิดเบ็ดเสร็จปุ่มเดียวอยู่เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบไฮโซนิดนึงก็จะมีในเรื่องของเอ่อรีโมทคอนโทรลช่วยได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟด้วยนะ ที่ตอนกลางคืนเวลาแบบปิดไฟนอนอะไรเงี้ยขี้เกียจเอามือยี่เอ่อยื่นไปเปิด ตัวไฟที่ห้องเนี่ยใช้ไฟตรงเนี้ยส่องนำทางเดินลุกไปเข้าห้องน้ำได้ด้วย
แบบนี้เหรอคะอุ้ยไฟเก๋อะสีสวย
ถูกต้องโหมดการทำมันก็จะมีสองสีนะจ๊ะ อันนี้คือเป็นสีสีเอ่อน้ำเงินอย่างเงี้ยแสดงว่าเราจะปรับอากาศให้แบบสะอาดปลอดภัย
อื ม
แต่เมื่ออากาศสะอาดดีแล้วไฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว
เนี่ยเหรอคะ
อ่านะคะอันนี้ยังอยู่ในโหมดของสีน้ำเงินอยู่ อันนี้คือความแรงของพัดลมที่ส้ม
โอ้ สนุกจังเลยค่ะ
ที่ส้มกดคือปรับความแรงของพัดลม
โอ้ ลาเวนเดอร์ค่ะ
เออ
อืม
ลาเวนเดอร์นะเธอต้องไปใช้ Extra Light เอ้ยไม่ใช่ Extra Multi
สีม่วงเหรอ
ถูกต้องนะคะ
โหเลิศโน
ยังไงวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะสำหรับ
เดี๋ยวมันแพงไหมจะซื้ออยากได้อยากได้ให้ลูก
มันแพงไหม ก็ไม่แพงอ่ะ
เท่าไหร่
อยากรู้ใช่ไหม
อืมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อะมีเปล่า
ราคา ก็เดี๋ยวหาเอาตามเอเจนซี่เขาก็มี
โอ้ยเลิศ จี เอ็น ซี ไหนมีบอกมาเลยแล้วจะซื้อสองเครื่อง
ใครอยากรู้ราคาติดต่อพวกเรามาได้ เออ inbox มาเลยหลังไมค์โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
ได้ราคาพิเศษลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ
มันสดชื่นจริงๆค่ะสบายรูจมูกมากเลย
เออ ดูดิ แค่ดมแป๊บเดียวนี้แบบรูจมูกบานขนาดนี้ ปอดปอดหายบวมหรือยัง
ก็ดีขึ้นนะคะ
เออ <laughs> สำหรับใครๆที่สนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาถามพวกเราใน Facebook ได้เลยนะคะ รับรองตัวนี้ J Confirm ค่ะกับ
บ๊ายบายค่ะ
Beyond Micro Plasma ค่ะ